และเลขยกกำลังม ห้า ใน อี พี ที่ หก อันนี้นะครับผมเราจะมาคุยถึงพวกเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นทศนิยมนั่นเองนะครับ แต่ว่าในตอนนี้ไม่ได้ยากอะไรเลย ถ้าเกิดเรียนตอน ห้า เข้าใจตอน หก ก็ง่ายๆเลยนะครับผมอ่ะในพวกเลขชี้กำลังที่มันเป็นทศนิยมเนี่ยวิธีการจัดการทำเรื่องเดียวกันเลยต่างกันแค่เรื่องเดียวเพิ่มไปขั้นตอนนึงนะครับ ก็คือเวลาเลขชี้ทศนิยม เลขชี้กำลังเป็นทศนิยม ให้เปลี่ยนทศนิยมตัวนั้นกลับมาเป็นเศษส่วนครับ แล้วพอเปลี่ยนเป็นเศษส่วนต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยถึงจะคำนวณต่อได้แค่นั้นเองครับทุกคน เพราะฉะนั้นครับสมมติในตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยจงหาผลลัพธ์ของ หกสิบสี่ ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า สิ่งที่จะต้องเตือนเลยอย่าให้เห็นใช่นะครับเปลี่ยนตัวนี้เป็นเท่าไหร่เดียสองกำลังหกแล้วก็เลขชี้กำลังซ้อนกันคูณกันเนี่ยอันตรายอยู่เหมือนกันเพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันติดปัญหาเรื่องการถอดลงถอดรูทไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังด้วยเหมือนกันแต่ถ้าใครจะขี้โกงนะเหมือนที่พี่ถาบอกว่าข้อสอบประเทศเนี้ยส่วนใหญ่อะเลขชี้กำลังมึงมันมีปัญหาเรื่องว่าเฮ้ยมันอาจจะมาคิดไม่ได้ทุกกรณีแต่ไอตัวที่คิดไม่ได้ก็ไม่เคยเอามาออกข้อสอบก็เป็นไปได้เออนะครับผมใครจะขี้โกงแบบนั้นก็ไม่ว่ากันละกันนะครับอย่างหกสิบสี่ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า เนี่ยย้ำนะต้องเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนก่อนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติเปลี่ยนง่ายที่สุด ศูนย์จุดห้า มันคือห้าส่วนสิบแต่ห้าส่วนสิบเนี่ยก็ยังคิดไม่ได้เพราะว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นเอ่อเศษส่วนอย่างต่ำด้วยตัดกันตรงนี้ก็จะเหลือหนึ่งส่วนสองนั่นเองครับแล้วพอเป็นหนึ่งส่วนสองเราอาจจะคิดง่ายๆเลยเพราะว่ายกกำลังเศษส่วนที่มีเศษเป็นเลขหนึ่งมันคือการถอดรูทเพราะนั้นตัวนี้มันก็คือรูทหกสิบสี่ธรรมดาถอดตรงนี้ถอดไว้เลยนะรูทหกสิบสี่ก็คือได้เลขแปดนั่นเองนะครับจบตอบครับเวลาเจอเลขชี้กำลังที่เป็นทศนิยมก็แค่เปลี่ยนมันเป็นเศษส่วนและให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำที่เหลือก็ทำตามปกติหรืออีกสักหนึ่งตัวอย่างจงหาผลลัพธ์ของลบสามสิบสองยกกำลัง ศูนย์จุดหก ตัวนี้ครับก็ตรงนี้ระวังเลยบางคนนี่เปลี่ยนเป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังห้าไปทำนู่นทำนี่อาจจะผิดได้นะเว้ยเออนะครับเพราะนั้นเนี่ยจริงๆต้องเปลี่ยน ศูนย์จุดหก ตัวนี้ให้กลายเป็นหกส่วนสิบก่อนแล้วก็ตัดให้เป็นอย่างต่ำก็คือเป็นสามส่วนห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยใครที่ไปคิดมันรอดตัวเพราะว่ามันจริงๆปลายทางมันคือการถอดรากที่ห้าและรากที่ห้ามันถอดได้ทุกกรณีไงเออเพราะนั้นใครจะเปลี่ยนลบสามสิบสองเป็นลบสองยกกำลังห้าเออเลขชี้กำลังซ้อนกันจับมาคูณกันห้าตัดห้าเหลือลบสองยกกำลังสามคำตอบคือลบแปดก็โชคดีไปงั้นสำหรับกรณีที่เลขยกกำลังมีเลขชี้กำลังเป็นทศนิยมพี่ถาสรุปแค่นี้เลยเพราะว่ามันสำคัญที่ตอนที่แล้วถูกป่ะถ้าเกิดเราคิดเวอร์ชั่นที่เลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนได้แล้วไม่ว่าจะคิดตามหลักการทุกอย่างหรือจะแพรวพราวเอาสมบัติเลขยกกำลังมาใช้งานโดยที่เราได้เช็คเรื่องลงเรื่องรูททุกครั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยตามสบายนะครับเพราะนั้นเลขชี้กำลังเป็นทศนิยมไม่ได้ยากอะไรเลยตอนนี้จะเป็นตอนสั้นๆแค่นี้เพียงแต่ในตอนสั้นๆแค่นี้ครับพี่ถาก็จะปิดจบด้วยกลับมาที่หน้าเดิมครับเพราะว่าตอนนี้ตอนเริ่มตอนน่ะพี่ถาคุยถึงเลขยกกำลังที่มีเลขชี้เป็นพวกจำนวนเต็มที่เราเคยเรียนมาตอนม.ต้น แต่มาถึงตอนนี้เลขชี้กำลังที่เป็นเศษส่วนหรือทศนิยมเราก็จะหาได้ นั่นแปลว่าจริงๆรอยต่อระหว่างลบสองถึงลบหนึ่ง ลบหนึ่งถึงศูนย์ ศูนย์ถึงหนึ่ง หนึ่งถึงสองเนี่ยเราก็จะสามารถคำนวณออกมาได้ทุกจุดเลยแบบที่เราพูดคุยกันไป และเราก็จะยิ่งเห็นหน้าตาของกราฟเนี่ยชัดเจนมากขึ้นไปอีกถูกไหมครับ ตอนท้ายตอนหัวมันก็มีนะ แต่หน้าตาของกราฟคร่าวๆก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งไอ้กราฟตัวนี้แหละ การนำเลขยกกำลังไปวาดกราฟครับ ก็จะถูกเรียกว่าฟังก์ชัน exponential ซึ่งฟังก์ชัน exponential เนี่ยในคณิตพื้นม ห้า ก็จะเรียนเหมือนกันในเรื่องฟังก์ชันเรียนผ่านๆ แต่จะเรียนโคตรละเอียดเลยในคณิตเพิ่มเติมของม สี่ เทอมสอง ก็อันเนี้ยคาดหวังแล้วกันว่าใครที่เป็นสายวิทย์คณิตหรือศิลป์คำนวณ แล้วมาเจอกันในคลิปนี้ไม่ว่าจะเจอตอนไหนนะครับผม ถ้าเจอตอนม ห้า ก็คาดหวังว่าคงมีพื้นฐานทั้งหมดแล้ว ถ้าเจอตอนม สี่ เทอมสอง ก็จะไปลงรายละเอียด เพราะว่าเออสิ่งที่เรียกว่าฟังก์ชัน exponential ไม่ใช่แค่การนำเลขยกกำลังไปวาดกราฟธรรมดา มีเงื่อนไขว่ามีแค่เลขยกกำลังบางประเภทเท่านั้นที่เป็นฟังก์ชัน exponential แล้วก็ไปเรียนรู้ครับว่าฟังก์ชัน exponential มันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง มันเป็นตัวแทนความสัมพันธ์แบบไหนได้ดี ก็พวกนั้นนะฝากไปเรียนต่อแล้วกันนะครับผม หรือถ้าเกิดใครอยากเรียนกับพี่ถายังไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้ ลงคอร์สออนไลน์พี่ถงพี่ถาได้ตามสบายนะครับ นี่นะฮะคือเนื้อหาเลขยกกำลังฝั่งคณิตพื้นของม ห้า หลักๆเลยทั้งหมดปลายทางเนี่ยมันก็คือหน้าสุดท้ายแหละ พอเราคำนวณเลขยกกำลังได้ทุกกรณีเราก็จะวาดกราฟเลขยกกำลังได้ แล้วก็ไปศึกษาต่อในสิ่งที่เรียกว่าฟังก์ชัน exponential นั่นเอง ส่วนเรื่องเลขติด root ก็อย่างที่บอกไปครับว่ามันไม่ได้ถือเป็นเรื่องสำคัญนะไอการคำนวณ root เนี่ยไม่ได้สำคัญในหลักสูตร หกสิบ ไม่ว่าจะเนื้อหาคณิตมต้นมปลายหรืออะไรก็ตามแต่แต่เป็นเรื่องเชิงเทคนิคที่ใครที่จะเก่งคณิตกว่าใครที่จะเก่งคณิตศาสตร์กว่าปกติเนี่ยจำเป็นจะต้องมีอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งการที่มันหายไปจากหลักสูตรในเวอร์ชันคำนวณที่เข้มข้นเนี่ยก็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 พูดยากพี่เข้าใจประเด็นหลักสูตรก็เลยรู้สึกว่าเออการที่มันหายไปถ้าจะเอาตามเป้าหมายหลักสูตรมันก็ไม่ได้แย่แต่ว่าถามว่าควรรู้ไหมก็ควรรู้จริงๆนะใครที่แบบมีความสามารถทางคณิตศาสตร์ดีกว่าปกติเนี่ยทุกคนก็จะคำนวณรู้กันได้อย่างมีประสิทธิภาพทุกคนแหละเอาไว้ว่างๆแล้วกันก็จะมาทำคลิปสรุปให้บางคนอาจจะได้เรียนบางคนอาจจะไม่เรียนไว้โอกาสถัดๆไปแล้วกันนะครับดังนั้นเท่ากับว่าจริงๆไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะว่าเลขยกกำลังคณิตพื้นม ห้า พี่ถาสรุปจบในชุดเดียวได้นะในส่วนเนื้อหาหลักเนี่ยครบถ้วนเรียบร้อยแล้วเพราะว่าพวกเนี้ยเอ่อคำนวณ root ที่อยู่ในหนังสือเรียนสสวทเป็นตัวพื้นฐานสุดๆไปเลยตัว advance ก็ไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญของหลักสูตร หกสิบ อยู่แล้วใครได้เรียนตัว advance อ่ะแปลว่าอาจารย์เขาดึงดันจะไม่สอนตามหลักสูตรด้วยนะเออก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตามกรณีไปแล้วกันอย่างน้อยทั้งหมดตรงนี้ครับก็จะเห็นภาพยกเลขยกกำลังแบบครบถ้วนสมบูรณ์แต่แน่นอนมีส่วนที่เราต้องไปเรียนต่อกันแน่ๆเพราะว่าเราเพิ่งเข้าสู่จุดเริ่มต้นของการไปรู้จักฟังก์ชัน exponential นั่นเองนะครับอ่ะอย่างน้อยตรงนี้ช่วยได้ประมาณนี้พี่ถาก็ยินดีเต็มใจช่วยนะครับไว้เจอกันในคลิปสรุปชุดถัดไปและยังไงฝากคอร์สออนไลน์คณิตพี่ถาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆอย่าลืมนะครับคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ